ขับถ่ายยาก ท้องผูกบ่อย กินอะไรไปก็ลงพุง สวัสดีค่ะ โอเล่นะคะ วันนี้โอเล่มีสิ่งดีๆ มานำเสนอค่ะ นี่เลย Florista Fiber X ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ โอเล่มีปัญหาคือขับถ่ายไม่เป็นปกติเลย เวลากินยาระบายนะคะ มันก็จะปวดท้องบิด นี่ขนาดเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็จะได้แต่กล้ามเนื้อส่วนอื่น แต่ว่าส่วนพุงเนี่ยไม่ลดลงสักที สาวๆที่ออกกำลังกายจะเข้าใจนะคะ ว่าส่วนพุงเนี่ยลดลงยากมากๆนะคะทำให้ชีวิตวุ่นวายมาก ใส่เสื้อผ้ายังไงก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่โอเล่มาเจอเจ้าตัวนี้เลย Florista Fiber X ค่ะ ก็ทำให้ระบบขับถ่ายของโอเล่เนี่ยดีขึ้น ขับถ่ายเป็นปกตินะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราปวดท้องบิดด้วย เวลาใส่เสื้อผ้าก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ยิ่งเวลาไปออกกำลังกายด้วยนะคะ เราอยากสวยใช่ไหมเราก็จะใส่แบบชุด sport bra อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาที่เรามีพุงเลยค่ะ ยังไงโอเล่อยากจะขอแนะนำนะคะ เจ้าตัว Florista Fiber X ตัวนี้ค่ะ ดีจริงๆค่ะ เป็น Fiber X ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมยาระบายนะคะ ยังไงเพื่อนๆไปหาซื้อมาทานกันนะคะ